สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆ ตรงที่ดินแบ่งขายของเรานะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่เริ่มแบ่งขายนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาปลูกบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆ แสงสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวิวด้านหน้านะคะ ทางเข้าโครงการก็จะเป็นถนนบายพาส 3510 ติดถนนใหญ่เลยนะคะวิวหลวงพ่อเขาไร่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แอร์เคารพมากนะคะ ก็จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แอร์มีความเชื่อว่าในครั้งหนึ่งนานมากแล้ว แอร์จะเคยเป็นลูกหลานนะคะของแผ่นดินนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ความตั้งใจหลักของแอร์เลยที่มาสร้างบ้านแล้วก็มาอยู่อาศัยที่นี่คือหนึ่งคือแอร์อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้อยู่ที่สวยๆนะคะ แล้วก็แผ่นดินแผ่นนี้ยอมรับได้เลยว่าตั้งแต่แอร์มาอยู่อะค่ะ คือแบบมันเหมือนเป็นสถานที่ชาร์จแบตสถานที่ให้พลังงานและทำให้แอร์มีความสุขมากนะคะ ตอนเช้าของทุกๆวันนะคะหมอกก็จะลอยแบบสวยมากนะคะ ตรงวิวหลวงพ่อเขาไร่นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะคะ สังเกตรอบๆนะคะ จะมีภูเขาล้อมรอบสวยมากนะคะ สังเกตดูแสงนะคะ ทุกคน แสงสวยมาก เนี่ยชอบมากเลยค่ะ คือแบบว่าใครก็ตามที่แบบว่ามาเหยียบแผ่นดินนี้ค่ะ คือส่วนใหญ่อะจะหลงรักนะคะ หลงรักจริงๆ เพราะว่าคือแบบแสงแต่ละวันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนเพิ่งจะหยุดตก แล้วพระอาทิตย์ตกนะคะ ช่วงเวลาเนี่ยจะถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูอ่ะ คือแบบแต่ละคนมีของติดตัวมาที่แบบว่าไม่เหมือนกัน ซึ่งแผ่นดินนี้แอร์เชื่อว่านะคะ แต่ละแปลงมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวแอร์เองเนี่ยมีหน้าที่นะคะมาทำเรื่องจัดสรรแล้วก็แบ่งแปลงให้กับเจ้าของเดิมของเขานะคะ ก็แอร์ก็คาดหวังสูงสุดเลยนะคะว่าแผ่นดินแปลงผืนเนี่ยคือแบบที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเริ่มต้นแบบจาก 3 ไร่ขึ้นมาเป็น 100 ไร่เนี่ยภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีนะคะแอร์มีความเชื่อว่าแปลงนี้จะกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วกลายเป็นชุมชนแหล่งอารยธรรมที่ไปสนับสนุนในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งแอร์มีความตั้งใจว่าแต่ละแปลงที่เราขายได้อะค่ะ เราไม่ได้แบบค้ากำไรส่วนตัวนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เรานำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะนำไปสร้างแล้วก็นำไปหล่อพระนะคะ สร้างองค์สมเด็จโตความสูง 32 เมตรนะคะ ซึ่งมีระยะเวลาในการก่อสร้าง 8 ปีค่ะก็แอร์มาอยู่อาศัยที่นี่นะคะ สร้างเป็น บ้านนะคะ ก็คือสร้างหลักปักฐานที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นทาง ทิศเหนือนะคะ ก็จะเห็นวิว เขากระทิงนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะคะ ถนนแอร์ตัดเป็นถนนสาธารณะ8 เมตรนะคะ ทั้งโครงการก็จะมีถนนรอง ถนนรองจะเป็น 7 เมตร แต่ว่าถนนหลักจะเป็น 8 เมตรนะคะ ทางเข้าหลักของเรานะคะ จะเป็น เข้ามาจากถนนใหญ่เส้นบายพาส3510 นะคะ ถนน 8 เมตร วิ่งเส้นตรงเข้ามานะคะ ในอนาคตเราพัฒนาเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดนะคะ ส่วนในเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้า ตอนนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว รอติดตั้งอย่างเดียวนะคะ ส่วนระบบน้ำนะคะ แอร์ทำเป็นทั้ง ระบบ น้ำประปาของชาวบ้านนะคะ ซึ่งราคาถูกมากเดือนหนึ่ง 50-60 บาทนะคะ แล้วอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นน้ำเขื่อน ซึ่งตอนนี้เราใช้ฟรีอยู่นะคะ ใช้ฟรี ซึ่งเขายังไม่ได้ระบุว่ากี่ปีนะคะ ก็ ที่คาดการไว้ก็ภายใน 2-3 ปีเนี่ยยังใช้ฟรีอยู่ สังเกตดูแสงนะคะทุกคนแบบแสงสวยมากค่ะ เป็นรัศมีแสงสีทองนะคะ ซึ่งครูอาจารย์เคยบอกว่าใครก็ตามที่ครอบครองแผ่นดินนี้ค่ะ คือแบบ เขาเรียกว่าจะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเขาแบบเหมือนให้สมบัติ นะคะ แล้วแผ่นดินเนี่ยเป็นธาตุทองบวก ซึ่งมีความหมายว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของนะคะ จะดึงดูดทรัพย์ นะคะ ซึ่งเป็นทรัพย์แบบ ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งการเงิน ทั้งธุรกิจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็ จากประสบการณ์ที่แอร์เคยทำที่ดินมา เกือบ10 ปีนะคะ ที่นี่พิเศษมากพิเศษจริงๆ เดี๋ยววันหลังนะคะแอร์จะมาเล่าความเป็นมาของแผ่นดินแปลงนี้ว่าเริ่มต้นยังไงเข้ามาได้ยังไงนะคะ จากประสบการณ์ที่แบบว่าไม่เคยทำแปลงจัดสรรที่ดินเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่แบบว่าภายใน1 ปีไปถึง100 ไร่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้ชมภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ